สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคี กับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 15 กันยายน 65 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 ตัวรองก็คือ 8 กับ 1 ก็ 70 71 73 75 77 78 79 00 01 03 07 08 09 จับคู่ก็ 7007 711 77 8 8 7 8 0 0 8 8 1 1 8 นะ 3 ตัวก็ 780 810 0 080 010 710 เลขมันมาแบบเนาะต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 2 กับ 8 ตัวรองก็คือ 5 กับ 1 20 21 25 26 28 29 80 81 82 85 87 89 815 582 985 578 นะ จับคู่ก็ 21 12 25 52 28 82 85 58 5115 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันนะ นี่วันนี้มีแค่4แนวทางเนาะเอา4แนวทางมารวมกันแล้วก็จับคู่ซื้อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ เฮงเฮงปังปังทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ